วันนี้จัสมินจะมาสุ่มปืนนะคะ สุ่มปืน skin ปืน M4 อันมันอ่านว่าอะไรอะ Y Parrot เหรอ skin ปืน M4 ที่มันอยู่ในตู้อะด้วยงบทันแดนด้วยงบ 60 เพชรนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 60 เพชรเท่านั้นนะคะ จะเปิดแค่ครั้งเดียว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากลองใช้ดูเฉยๆนะ เพราะว่าเห็นค่าสถานะของปืนนะคะ มันอยู่ที่ damage เพิ่ม1ใช่ไหม magazine เพิ่ม2แต่ลดอัตราในการยิง ซึ่งปกติแล้วจะรู้สึกว่า M4 อ่ะมันกระสุนมันช้าอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ยังอยากลองใช้นะ อยากลองใช้ เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มแล้วก็ใช้ดูแล้วกันนะ ด้วยงบเพียงแค่ 60 เพชรของเรานะคะ แล้วเราจะมาลองใช้กันว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ เราเปิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มาดูกัน ลุ้นมากเลยอะ <laughs> ลองดูตู้เราก่อน lucky เราอะเหลือ lucky เรามีตั้ง 92อะไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวกดเลยแล้วกันนะคะ จังหวะนี้เราไม่มีอะไรต้องเสียนอกจาก 60 เพชร <laughs> กดแล้วนะ จะกดแล้วนะ เอาจริงนะ เอ้าลืมเปิดเสียง เอ้า ได้ตั้ง 7 วันค่ะทุกคน ด้วยงบ 60 เพชรของเรานะคะ เราได้ skin M4 มาใช้แบบ 7 วันนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบบ
A few moments later.
เอาล่ะ ดูดีละ ดูดีละ เริ่มเลยงั้น เล่นแบบคู่ละกันนะ ที่อย่างนี้คนใหม่เยอะก็เยอะอยู่นะเนี่ย เอ้าเขาลงช้าด้วย ลงร่มด้วยสวยเวอร์ เฮ้ย
โอ้ยพี่หนูตาย6 คิวแล้ว มารินสู้ๆขอบคุณค่ะ จัด
แป๊บแป๊บเขาเพิ่งโดดล่มถึง
พี่จัด โอ้ยหนูจะให้พี่จัด
โอ้
ดูให้หน่อยว่าต้องซื้ออะไรบ้าง เมื่อวานหนูไป เกือบหมดอะเหลืออันเดียว1,700อะที่ไม่ได้ซื้อ มี8,400เพชรพี่
เอาเติมมาเท่าไหร่
ก็เติม รวมเงินพี่จัดด้วยอ่ะน่าจะ รวมเงินหนูอีก1,000อ่ะก็เท่ากับ
<laughs> นี่มันโดนดูดเข้าวิถีเติมเงินเลยนี่หว่า
หนูโมโหอ่ะมีเด็กบอกว่าพี่ไม่เติมเลยแต่งตัวไม่สวยสักนิดนึงอ่ะไม่เติมเลยเหรออะไรแบบเนี้ยใช่ <laughs> เดี๋ยวดูเลยจะเปิด
โมโหก็มาว่ะเฮ้ยโอ้คน
ไม่ควรให้ผู้หญิงไม่ควรให้ผู้หญิงเล่นเกมที่มีแฟชั่น
ใช่ มันจะหมดเยอะมาก โอ้ยมันใหม่กะ
หมดเยอะทุกรายโอ้ยหนูนิดเติมนิดเดียว
มันเป็นโปรโมชั่นไงใช่ไหม
ใช่เหลืออีกช่องเดียวเอง
เออ
แต่น่าจะไม่เติมช่องนั้นแพงเกิน
เกาะโคตรแข็งเลย
ไม่ได้สายเติมเราเติมพอเป็นพิธี เดี๋ยวรอพี่จัดแป๊บเดี๋ยวให้พี่จัดดูให้ว่าจะให้ซื้ออะไร รอนะคะรอ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้ปัดเล่นกับพี่จัด เล่นกับคนดูเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน
เฮ้ย M4 ทุกคนเขาเอา M4 มาเสิร์ฟ M4 แบบแต่งเต็มเลยจังหวะนี้ ในที่สุดเราก็เจอ M4 แล้วนะครับ คนใหม่กะ ไม่ได้ใช้ M4 เลย
เล่นคนเดียวอยู่เหรอ ก็อยากแต่งตัวมาก แต่หนูเห็นมันมีอะไร M4 M4 ตอนเติม ปัดยอมแพ้พวกที่ยิงปัด ชุดเดียวแล้วปัดตายแล้วปัดยิงมันหลายชุดมันไม่ตายไง
โอ้จังหวะเมื่อกี้มันใช้ M4 ไม่ได้
ตายแล้วใช่ไหม
ยังระดับพี่แล้วปัดเอ้ย1-2 ชิวชิว อ๋อมีคนมาจอดรถอีก
อ่า
แต่แม็กมันเยอะขึ้นนะเนี่ย ตัวนี้แหละที่เราจะได้ลองใช้ M4 ยิงนะคะ มันจอดรถอยู่แต่ไม่รู้ว่าจอดตรงไหนนะ
นี่ไงคนที่พี่ตาพาเล่นเมื่อวานออนเนี่ยเดี๋ยวชวนเขาเล่นดิ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่อย่างแรกอ่ะ จะซื้อของ
แต่ชุดมันมีชุดบุฟเฟ่อะเห็นยัง
ยังดูตรงไหนก็ไม่รู้ อยู่เลยรอพี่จัดเนี่ย
เอ๊ะเจอตัวละ
ตับสุดยอดเหลืออีก2จิ๊กซอว์
สวย แตกไปอีกหนึ่งแต่เมื่อกี้นั่น โดนหัวไปคนสวย ก็ เช็คศพเขาก่อนละกันอยาก คนไปไหนวะ เขายิงกันวะ จริงๆจังหวะนั้นมันต้องโดนละ โห มาก กระสุนมันช้าเหลือเกินอ่ะ เดี๋ยวน้องมานะโอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะ เราจะพยายามใช้ M4 ยิงเขาให้ได้ นัดเดียวแตก ไป เล็งลำบากเลยนะ น่าต้องเก็บกระสุน ตรงนั้น แต่เดี๋ยวรูดไอวอลแป๊บทุกคน เมื่อกี้เสียงปืนอยู่ตรง เฮ้ยคนข้างหน้าเรา เจาะไอวอลก่อนค่ะเจาะไอวอลจังหวะนี้ ลบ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  อย่าเล่นกับมันนานนะจริงๆ F79 ยังนะ ยัง มีคนมาตรงนั้น คนนั้นไงว่าละ ไอ้เจ้านี่แตก คนต่อไปที่จะแตกก็คือจัสมินนั่นแหละทุกคน ก็มีคนเดียวเหรอ เอาตัวนั้นก่อนละกันหัวโผล่ ตัวนั้นก็เล็งจังเลย สวยเนาะ เขาเป็นไรวะเนี่ย จะเอาให้ได้ใช่ไหมจะเอาให้ได้โอ๊ยโอ๊ยเอาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพันยาแป๊บพันยาแป๊บ พันยาอีก หันมาสวนปะเนี่ย สวยยิงกันเลย ยาไม่มีแล้วจังหวะนี้กระสุนที่เหลืออยู่ และไอซ์วอลอีก2อัน เขาไปยิงกันตรงไหนแวะ ฉันว่าเขาต้องตกเขาอะ โอ้จบแล้ว โอ้โหกระสุนซอยยิกยิกยิก พูดเลยนะว่าจังหวะเนี่ยกระสุนซอยยิกยิกยิกของจริง กดวางไม่ได้เลยจัด ข้างล่างว่ะ โอ้ยาก็ไม่มีด้วยนะ
Oh, you fucker.
ตัวข้างล่างนี่แหละเยอะ ชนะว่ะ โอ้โห แทบถอนหายใจกันเลยทีเดียวแบบ โอ้ย กระสุนจูกระสุน โอ้ย M79 อ๋อ